สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะพามาทอดเกี๊ยวซ่าเนาะ ไปซื้อเกี๊ยวซ่ามาทอดทำละเจ้า เออป้าป้าเปิ่นกินกับข้าวเนาะ ไปเจ้าไปทอดกันเนาะ ใส่เลย ป้าดาวเอาน้ำมันบักกอกทาในหม้อเรียบร้อยแล้วเจ้า ประมาณช้อนชาเนี่ย มานะเจ้า ปี้ป้าน้าอาลูกหลานไผชอบกินเกี๊ยวซ่ามาทางนี้นะเจ้า ไปซื้อแบบสำเร็จมาเนาะ มันง่ายตัวเจ้า บ่ทำหรอกเจ้า ทำบ่เป็น ถึงทำเป็นก็บ่ทำเจ้า มันเสียเวลา <laughs> มานั่งพันแป้งพันหยัง เอาเงินไปซื้อดีกว่าเจ้า ง่าย เลือกเอายี่ห้อที่มันมีอันผักเยอะๆ เพราะเขาเคยกินว่าแต่ละยี่ห้อมันจะเหมือนกันเนาะ ยี่ห้อไหนแป้งบางๆ เขาก็ซื้อยี่ห้อนั่นแหละ ตังในผักเยอะๆอีกอะ <coughs> มันอยู่กันสองคนบ่ฮู้จะทำมา ถ้าทำก็ทำเยอะๆ ทำแค่เพียงบ่กี่ชิ้น เสียเวลาเนาะ นี่ไปซื้อมา เอามาทอดให้ป้าป้าเปิ้นกินเจ้า สิบห้าชิ้นเนี่ย เปิ้นกินอิ่มพอดีเลย เปิ้นเอากับข้าวมากันก่อนเนาะ คนเปิ่นทำงานนักเจ้ากินได้ <coughs> กินข้าวเยอะ เนื้อหมูเนื้อวัวเวลาป้าดาวย่างอ่ะเป็นครึ่งกิโลไปยังกินหมดเลยยัง กินเก่ง คนญี่ปุ่นปจะกินเก่งเจ้า กับบ้านเฮากับเหมือนกับบ้านเฮาอะเนาะ ต้องทอดไฟอ่อนๆเจ้าเนี่ยก็เดี๋ยวมันจะไหม้ที่นี่แป้งมันก็บะสุก นี่นะ พอป้าดาวเอาน้ำมันทานิดเดียว บ่ใส่ก็ได้แต่เขาต้องทอด เป็นเกี้ยวอันนี้มันก็เกี้ยวนึ่งคล้ายๆเกี้ยวนึ่งอะเจ้า ใส่มาตู้เย็นไว้พอมันจะเละนี่แล้วก็ มันติดกันเนาะ ต้องทอดซุกเป็นด้านๆไปเนี่ย ถูกเจ้า แพ็คหนึ่งมันมีสิบอันเนาะ สามสิบบาท นี่ป้าดาวถอดแพ็คครึ่งเนี่ย ถ้าเขาบอกกินเยอะเขาก็ซื้อมาเพียงแพ็คเดียวก็พอละสามสิบบาทคิดเป็นเงินไทย <coughs> มันก็อิ่มละอีเนี่ย มันมันนานๆกินข้างหนึ่งเนาะ แต่นี่ป้าดาวบอกกินเนี่ย ก็คือป้าป้าคนเนาะ ป้าดาวเพิ่งกินไปก่อนหน้า หลายวันละ กินเยอะก็อ้วนค่ะ <laughs> มันเป็นแป้งเนาะ นี่แบบชนิดแป้งบางนะเนี่ย ชนิดแป้งบางนี่กะ ต้องอบต้องทอดเธอมันแป้งเนี่ย ชุกๆอ่ะเจ้า เนี่ยแป้งขาวๆของเนี่ย ทอดไฟแรงมาได้ก็เดี๋ยวมันจะไหม้ไหม้แล้วทีนี้แป้งมันก็ไปซุก ป้าดาวจะทอดแบบพื้นๆแบบแบบปิดฝาหม้อเจ้า ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าทอดเกี๊ยวซ่าเนาะ ซื้อมาทำกันดูเจ้าผักปลาดาวเอามาใส่ให้เห็นแค่นี้แหละ เอามาใส่เยอะมันก็เกะกะเนาะอยู่ในกระมังมันเจ้าผักกาดแก้ว ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้าป้ากันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจำได้ผ่านคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ เออลืมน้ำจิ้มน้ำจิ้มอยู่นี่เจ้าซองนี่อยู่ในซองอยู่เนาะ